วิการดากับอุเทน พวกเขาทั้งสองแต่งงานกันมาก็ตั้งหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีลูกสักที อุเทนนั้นอยากมีลูกมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งสองพากันไปหาหมอก็ตั้งหลายครั้ง หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ พวกเขาทั้งสองไปขอลูกก็หลายที่ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพี่การดาจะตั้งท้องเลย วิการดากับอุเทนทำงานกันคนละที่ บางวันเลิกงานก็ไม่ค่อยพร้อมกัน ทั้งสองไม่ค่อยมีเวลาจะให้กันและกันเลย วันนี้วิการดาเลิกโอกลับมาก่อน ส่วนอุเทนนั้นเขายังทำโอทีต่อ จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น อ้าว วันดีนี่ ว่าไงวันดี โทรมาหาพี่มีเรื่องอะไรเหรอ พี่วิคะ คือว่า หนูอยากจะไปลงไปเที่ยวกรุงเทพนะคะ อ้าว แล้วพ่อกับแม่ให้วันดีมาเหรอ พ่อกับแม่ไม่ห้ามหรอกค่ะ วันหน้า ขอไปเที่ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะตอนนี้วันปิดเทอมค่ะ อ้าวเหรอดีเลย ถ้าพ่อแม่ไม่ห้ามก็ลงมาเลย พี่ยิ่งเหงาเหงาอยู่ พี่ไม่มีเพื่อนเลย วันนี้พี่ก็เลิกงานกลับมาก่อน ส่วนพี่เขยของเธอนั้นยังไม่เลิกโอทีเลยเหรอคะ ถ้างั้นพรุ่งนี้วันลงไปเลยนะคะ จ้า ลงมาเลย จากนั้นวันดีก็วางหูไป เธอดีใจมาก ที่เธอจะได้ลงไปเที่ยวหาพี่สาวและพี่เขยของเธอ วันดี เรียนยังไม่จบเลย ช่วงนี้ก็ปิดเทอม เธอก็เลยขอพ่อกับแม่ อยากจะลงไปเที่ยวกรุงเทพบ้าง พอได้คลายเครียด พ่อแม่ของเธอก็เลยไม่ห้าม วันดีเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้า เธอพับผ้าลงไปในกระเป๋า พับเสื้อผ้าไปด้วย ร้องเพลงไปด้วยอย่างคนอารมณ์ดี เธอคิดในใจว่า เธอจะไม่ไปหรอก2 อาทิตย์ ตามที่เธอบอกกับพี่สาวของเธอ แต่เธอกะว่าจะลงไปอยู่ที่โน่นสักเดือน แล้วค่อยกลับมาเรียนต่อ อีกเทอมเดียว เธอก็จะเรียนจบแล้ว เธอคิดว่า เธอจะลงไปหางานทำที่กรุงเทพ แล้วก็พักอยู่กับพี่สาวของเธอซะเลย พ่อแม่เธอคงจะไม่ห้ามหรอก หลังจากที่เตรียมเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็รีบนอนแต่หัวค่ำ เพราะพรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางแต่เช้า ส่วนวิการดานั้นเมื่อรู้ว่าน้องสาวจะมา เธอก็ดีใจมาก เธอเตรียมห้องไว้ให้น้องสาวเธอเสร็จสรรพ พอเตรียมห้องเสร็จเรียบร้อย เธอมองดูนาฬิกา นี่ก็ดึกมากแล้ว สามีของเธอยังไม่เลิกโอทีสักที เธอโทรไปหาเขาดีกว่า เมื่อคิดได้เช่นนั้น เธอก็ยกมือถือ โทรหาสามีของเธอทันที อุเทนไม่ได้รับสาย เขาเสียบแบตเอาไว้ แล้วเขาก็ทำโอทีอย่างขมักเขม้น เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้รีบกลับบ้าน เขานึกในใจ วิการดาเมื่อเห็นสามีของเธอไม่รับสาย เธอก็นึกเป็นห่วงเขา เอ๊ะ ทำไมอุเทนไม่รับสายนะ วิการดาบ่นพึมพำ หรือว่า เขากำลังเดินทางนะ ไปนอนดีกว่า เพราะพรุ่งนี้ น้องสาวของเธอก็จะเดินทางมาหาเธอแล้ว วิการดา เผลอหลับไปในที่สุด สักพักเธอก็ได้ยินเสียงรถวิ่งเข้ามาจอด คงจะเป็นสามีเธอนั่นแหละ เธอรีบลุกขึ้นมา เดินออกมาหาเขา ทำไมคุณกลับดึกจังล่ะคะ อุเทน ผมเร่งโอทีให้เสร็จในวันนี้นะ เผื่อว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ทำต่อ อ้าวเหรอคะ นี่คุณโหมงานหนักเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่หรอก ที่ผมทำไปก็เพราะว่า เพื่อครอบครัวของเรานะ เผื่อสักวันหนึ่ง เรามีลูก เราต้องเก็บเงินไว้ลูกก่อน วิการดา เมื่อได้ยินอุเทนพูดถึงเรื่องลูก เธอก็ทำหน้าเศร้า วิการดา ไม่เอานา อย่าทำหน้าเศร้า ก็วิไม่รู้ว่า วิจะมีลูกให้คุณได้หรือเปล่านะสิคะ ต้องมีสิ ไม่ช้าก็เร็วแหละ ผมเป็นกำลังใจให้นะ ค่ะ งั้นคุณไปอาบน้ำมาพักผ่อนเถอะค่ะ คุณทานข้าวมาหรือยังล่ะคะ ผมทานมาแล้วละ ฝากเพื่อนไปซื้อข้าวกล่องมา ค่ะ จากนั้นอุเทนก็ไปอาบน้ำ เตรียมตัวเข้าพักผ่อน เพราะเขาเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว วิการดาลืมเล่าเรื่องที่น้องสาวของเธอ ที่กำลังจะเดินทางมาเยี่ยมเธอและก็สามีของเธอนั้น เพราะเธอว่าสามีของเธอนั้นดูท่าจะเหนื่อย เลยไม่อยากจะเล่าอะไรให้ฟัง ให้เขาพักผ่อนเต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอกเขาก็แล้วกัน อุเทน พอล้มตัวลงนอนปุ๊บ เขาก็หลับปั๊บ ส่วนวิการดานั้น บางครั้งเธอคิดว่า วัยของเธอกับสามีนั้น ไม่สมควรที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้ อายุของพวกเขาก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ หรือจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ไม่รู้สินะ ว่าทั้งสองถึงไม่มีลูกกัน ต่างคนก็ต่างทำงานเหนื่อย แล้วก็ไม่ร่วมหลับนอนมีความสุขกัน วิการดาถอนหายใจ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลามันก็มาเองแหละ เธอคิดแบบนั้น แล้วเธอก็เผลอหลับไป รุ่งเช้า วิการดาตื่นขึ้นมาเตรียมตัวจะไปทำงาน ส่วนสามีของเธอนั้น เขายังคงไม่ตื่น วิการดาอาบน้ำล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เธอก็เลยเดินเข้ามาดูสามีของเธอ ว่าทำไมถึงยังไม่ตื่น อุเทน เธอเอื้อมมือไปเขย่าตัวเขา หวังจะปลุกให้เขาลุก แต่เธอตกใจ เพราะว่า ตัวของอุเทนร้อนมาก อุเทนคะ นี่คุณไม่สบายนี่ ครับ วิการดา วันนี้ผมคงไปทำงานไม่ได้หรอก แล้วคุณจะให้วิอยู่ดูแลคุณหรือเปล่าล่ะคะ ไม่หรอก เดี๋ยวผมกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน เดี๋ยวก็คงหาย คุณไปทำงานเถอะ เราจะหยุดงานทั้งสองคนไม่ได้นะ แต่วิเป็นห่วงคุณนี่คะ ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก เป็นไข้แค่นี้ กินยาเดี๋ยวก็หาย ถ้างั้น เดี๋ยววิเช็ดตัวให้คุณนะคะ จ้ะ จากนั้นวิการดาก็เช็ดตัวให้กับสามีของเธอ แล้วเธอก็เตรียมยามาไว้ให้กับเขา งั้นวิไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยววิจะโทรมาถามเรื่อยๆ ครับ คุณไม่ต้องห่วงผมหรอก ทำงานไปเถอะ ผมดูแลตัวเองได้ วิการดายิ้มให้กับสามีของเธอ เขาคงจะเป็นหนักอยู่หรอก ปกติแล้ว นิดๆหน่อยๆ อุเทนไม่ยอมหยุดงานเลย เขาเป็นคนขยัน ตั้งแต่แต่งงานกันมา พวกเขาสองคนยังไม่เคยทะเลาะกันเลย จะมีพูดบ้างก็เรื่องลูกนี่แหละ เพราะอุเทนบ่นบ่อยๆว่าอยากมีลูก แต่วิการดาเขาก็พูดให้เขาฟังแล้ว ว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะมีลูกให้กับเขาได้ แต่ในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็ตกลงกันได้ด้วยดี วิการดา วันนี้เธอขับรถของสามีเธอออกไปทำงานคนเดียว เธอลืมบอกสามีของเธอว่าน้องสาวกำลังเดินทางมา เดี๋ยวตอนพักเที่ยงค่อยบอกเขาก็แล้วกัน ตอนนี้เขานอนพักผ่อนก่อน วันดีนั่งรถประจำทาง เธอยิ้มมาตลอดทาง เพราะเธอดีใจว่า ที่ในกรุงเทพนั้น ต้องมีที่เที่ยวให้เธอได้เที่ยวแน่ๆ อยู่ที่บ้านของเธอนั้น ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไปโรงเรียนกลับมาก็ต้องช่วยงานพ่อกับแม่อีก เธอคิดว่า เธอลงมากรุงเทพ เธอจะเที่ยวให้หนำใจเลย วันดีเคยเดินทางมาหาพี่สาวกับพี่เขยมาตั้งนานแล้ว เธอบอกกับพี่สาวว่าไม่ต้องออกมารับเธอหรอก เธอไปถูก วันดีเป็นคนความจำดี เธอนั่งรถมาเรื่อยๆ บางครั้งก็เผลอหลับ ส่วนอุเทนนั้น พอเขากินยาเข้าไปแล้ว เขาก็รู้สึกค่อยโล่งขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่หายจากตัวร้อน เพราะไข้เขาขึ้นสูงมาก อุเทนลุกขึ้นจะออกไปทานข้าว แต่เขาก็ลุกไม่ไหว เขาก็เลยนอนหลับต่อ หลายชั่วโมงผ่านไป วันนี้ได้เดินทางมาถึงบ้านพี่สาวและพี่เขยของเธออย่างปลอดภัยแล้ว พี่สาวของเธอนั้นบอกกับเธอว่า ไม่ล็อกประตูหน้าบ้านหรอก ให้เธอเปิดเข้าไปเลย วันดีมาถึงบ้านพี่สาว 10 โมงกว่าๆเห็นจะได้ วิการดายังไม่ได้โทรบอกสามีว่าน้องสาวจะเดินทางมาถึง วันดีเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เธอคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้มาก เธอมองไปรอบๆบ้านแล้วเธอก็ยิ้ม รู้สึกมีความสุขสดชื่นมาก เพราะบริเวณรอบๆบ้านของพี่สาวเธอนั้น ปลูกดอกไม้ไว้ล้อมรอบ บรรยากาศดีมากๆเลย เธอถือกระเป๋าใบหนึ่งเดินเข้าไปในบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่า พี่เขยของเธอนั้น นอนไม่สบายอยู่ข้างใน เธอคิดว่าพี่สาวและพี่เขยของเธอคงจะไปทำงานกันหมดแล้ว เธอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เธอก็เลยเดินเข้าไปในครัวเลย เพราะเธอหิวน้ำมาก หยิบขวดน้ำออกมาดื่ม สักพักหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงกุกกักอยู่ในห้องพี่สาวของเธอ เธอคิดในใจว่า เสียงอะไรวะ หรือว่าจะเป็นขโมย เพราะพี่สาวและพี่เขยของเธอไม่อยู่บ้านนี่ เมื่อคิดได้เช่นนั้น เธอก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะดูให้แน่ชัด ว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ เมื่อคิดได้เช่นนั้น เธอก็เลยย่องไปเงียบๆ เมื่อไปถึงหน้าห้องของพี่สาวของเธอ เธอเอาหูแนบฟังข้างใน เสียงเหมือนคนนอนอยู่บนเตียง เธอจะทำยังไงกันดีล่ะ มองที่ประตู เธอเอื้อมมือไปจับที่ลูกบิด แล้วก็ลองบิดดู อ้าว ประตูห้องไม่ได้ล็อกนี่ เธอค่อยๆแง้ม แล้วก็มองเข้าไปข้างใน มองเห็นพี่เขยของเธอนอนอยู่ตรงนั้น พยายามลุก แต่ก็ลุกไม่ได้ เธอตกใจมาก รีบเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องทันที อ้าว พี่อุเทน หนูก็นึกว่าใคร อ้าว วันดี เธอมาได้ยังไงล่ะ พี่วิไม่ได้บอกพี่อุเทนเหรอคะ ว่าหนูจะลงมาเที่ยวนา เปล่านี่ ตายจริง พี่วินี่ แล้วพี่อุเทนไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ พี่ไม่ค่อยสบายนะ พอได้ยินแค่นั้น วันดีก็เอื้อมมือไปจับแขนของพี่เขยของเธอ ตาย พี่ตัวร้อนมากเลยเนี่ย แล้วพี่วิล่ะคะ พี่สาวของเธอไปทำงาน ถ้างั้น เดี๋ยววันเช็ดตัวให้นะคะ จ้า จากนั้นวันดีก็เดินไปที่ครัว เอาผ้าแล้วก็กระมังใบหนึ่ง ใส่น้ำแล้วก็เดินเข้ามาหาพี่เขยของเธอ จากนั้นเธอก็ลงมือเช็ดตัวให้กับพี่เขย เพราะอยู่ที่บ้าน เธอทำให้พ่อกับแม่ของเธอเป็นประจำ แต่นี่เป็นพี่เขยของเธอ พ่อถูกเช็ดตัว อุเทนก็มีความรู้สึกว่า วันดีก็โตเป็นสาวแล้ว เมื่อเธอเอามือมาสัมผัส เนื้อตัวของเขา เขาก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆ เมื่อก่อนวันดียังตัวเล็ก ยังอายุน้อย เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนนี้วันดีโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แต่วันดีนั้นไม่ได้คิดอะไรหรอก เธอทำไปก็เพราะว่า เธอเป็นห่วงพี่เขยของเธอ ที่กำลังไม่สบายมาก พี่อุเทนคะ แล้วนี่พี่วิโทรมาถามข่าวพี่หรือเปล่าล่ะ เขาคงทำงานน่ะ เดี๋ยวเที่ยงก็คงจะโทรมา เหรอคะ เธอเช็ดตัวไปเรื่อยๆ เช็ดไปที่หน้าอกของอุเทนพี่เขยของเธอ สายตาของเธอ ก็เลยมองไปที่ใบหน้าของพี่เขยที่นอนไม่สบายอยู่ พี่เขยของเธอรู้สึกว่า มีอาการรู้สึกแปลกๆ เขาก็เลยเอื้อมมือมาจับมือ วันดีเอาไว้ วันดี นี่ มารอบนี้เธอตัวเป็นสาวมากเลยนะ เหรอคะพี่ สวยซะด้วยสิ วันดีรู้สึกเขินที่พี่เขยชมต่อหน้าต่อตาของเธอ ปกติแล้ว พี่เขยของเธอนั้น เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เขาเป็นคนเงียบๆ และเธอก็ไม่ค่อยได้ยินว่า พี่สาวกับพี่เขยของเธอทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง แต่นี่เธอมองดูสายตาของเขา เหมือนกับว่า เขาเป็นคนเจ้าชู้อย่างนั้นแหละ ไม่หรอกมั้ง เธอคงคิดไปเอง อุเทนพอตั้งสติได้ เขาก็เลยวางมือออกจากมือของวันดี แล้ววันดีก็เช็ดลงมาเรื่อยๆ เช็ดลงมาที่ท้อง แล้วก็ตามขาของอุเทน ทำให้อุเทนมีความรู้สึกว่า เขามีความเป็นผู้ชาย ที่โดนมือผู้หญิงมาถูกเนื้อต้องตัว เขาบังคับอารมณ์ของเขาไม่ได้เลย เพราะเขากับภรรยาของเขานั้น ไม่ค่อยได้มีเวลามีความสุขกันเลย แต่เมื่อมาเจอน้องสาวของวิการดา ภรรยาของเขา เขากลับมีความรู้สึกว่า เขามีความต้องการ เขาจับมือของวันดีเอาไว้อีกครั้ง แล้วก็มองสบตาเธอ วันดี เธอเช็ดตัวให้พี่แบบนี้ เธอมีความรู้สึกยังไงเหรอ วันดีหลบสายตาของเขา วันดีเองก็มีความรู้สึกว่า มือไม้เธอสั่น เมื่อโดนมือของอุเทนพี่เขยของเธอจับเอาไว้ และเธอก็รับรู้ได้ว่า ร่างกายของเขานั้นตอบสนอง เวลาที่เธอเช็ดตัวให้เขา วันดีเองก็มีความรู้สึก สั่นๆ ใจวิวๆยังไงชอบกล เพราะเธอก็ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวผู้ชายใดๆเลย แต่นี่คือพี่เขยของเธอ และเขาก็ไม่สบายด้วย เธอก็ต้องช่วยดูแลเขาแทนพี่สาวของเธอ เธอคิดว่าไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ใจของเธอนั้นสิ เวลาที่สายตาของเขาจ้องมองใบหน้าของเธอ เธอรู้สึกว่าเธอหวั่นไหวยังไงก็ไม่รู้ อุเทนเมื่อเห็นอาการของวันดีแล้ว เขาก็ดึงเธอเข้ามาสวมกอด วันดีรู้สึกตกใจมาก ตัวสั่นๆ พี่อุเทนคะ อย่าค่ะ เดี๋ยวพี่วิมาเจอ ไม่หรอก วิเขาไปทำงาน เย็นๆนู่นกว่าจะกลับ แต่พี่อุเทนคะ มันไม่สมควรนะคะ หนูเป็นน้องภรรยาของพี่ มันไม่สำคัญหรอกจ้า มันสำคัญอยู่ที่ว่า เราสองคนน่ะ ยินยอมพร้อมใจกัน แต่พี่อุเทนคะ วันรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ เธอก็อย่าไปบอกเรื่องนี้กับพี่สาวของเธอสิ เราสองคนจะเก็บความลับอันนี้เอาไว้ ไม่ให้พี่สาวของเธอรู้เด็ดขาด เข้าใจไหม คนสวยของพี่ อุเทนเมื่อโดนมือของสาวน้อย แล้วอีกอย่าง เขากับภรรยาของเขานั้น ก็ไม่ได้มีความสุขกันมาตั้งนานแล้ว เขาก็เลยเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา กับน้องภรรยาของเขา โดยที่วันดีนั้น ก็มีความรู้สึกแบบนี้กับเขาเช่นกัน วันดีขึ้นไปนอนเคียงข้าง พี่เขยของเธอ แล้วเธอก็นอนหนุนแขนเขา ส่วนพี่เขยของเธอนั้น หอมไปที่หน้าผากของน้องเมีย เขาคิดว่าการไม่สบายของเขาในตอนนี้ มันไม่ใช่ปัญหาเลย ในเมื่อพวกเขาทั้งสองคน มีเหตุผลที่ตรงกัน ความสุขก็เกิดขึ้นมาได้ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันดีก็ออกมาข้างนอก สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ วิการดาโทรมาถามข่าวสามีของเธอนั่นเอง อุเทนบอกกับภรรยาของเขาว่า ตอนนี้เขามีความรู้สึกค่อยยังชั่วขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วเขาก็บอกกับภรรยาเขาว่า น้องสาวของเธอนั้นได้เดินทางมาถึงแล้ว วิการดาดีใจมาก ก็เลยโทรบอกน้องสาวให้ดูแลพี่เขยให้ วันดีนั้นรับปากแต่โดยดี วันนี้ พี่สาวของเธอบอกว่าจะทำโอทีต่อ เพราะรู้ว่าน้องสาวได้เดินทางมาถึง เธอคิดว่าน้องสาวของเธอนั้นจะช่วยดูแลสามีของเธอแทนเธอได้ อุเทนนั้นรู้สึกโล่งและหายจากการไม่สบาย เมื่อเขามีความสุขทั้งกายทั้งใจ วันนั้นวิการดาเลิกโอกลับมาแล้ว เธอก็ไปจับตัวสามีของเธอดู รู้สึกว่าเขาหายดีแล้ว แต่เธอยังไม่ได้ถามไถ่น้องสาวของเธอเลย เพราะน้องสาวของเธอนั้นนอนก่อนแล้ว เพราะเธอเลิกดึก รุ่งเช้า วันดีลุกแต่เช้า ส่วนวิการดานั้นก็เตรียมตัวจะไปทำงาน เธอถามสามีของเธอว่า พร้อมที่จะไปทำงานหรือยัง อุเทนบอกกับภรรยาว่า เขาหายดีแล้ว พร้อมที่จะไปทำงาน วิการดาก็เลยบอกกับวันดีว่า ให้อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันหยุด จะพาน้องสาวของเธอไปเที่ยว วันดีรู้สึกดีใจมาก แล้ววันดีก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันหยุด ทั้งสามก็พากันไปเที่ยวอย่างสนุกสนาน วันดีกับพี่เขยของเธอนั้น พวกเขาทำเนียนมาก ส่วนพี่เขยของเธอก็เอาอกเอาใจ ภรรยาของเขาดีทุกอย่าง จนบางครั้งวันดีแอบน้อยใจ แต่บางครั้งเธอก็แอบคิด เธอเป็นน้องสาวของเขาแท้ๆ ยังทำแบบนี้กับพี่สาวได้ วันดีเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอสำนึกผิด วันหนึ่ง หลังจากที่กลับมาจากเที่ยวแล้ว เธอก็เลยบอกกับพี่สาวและพี่เขยของเธอว่า เธอจะกลับบ้าน อ้าว วันดีจะกลับบ้านแล้วเหรอ ใช่ค่ะพี่วิ วันคิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ แต่เธอเพิ่งไปเที่ยวครั้งเดียวเองนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่วิ เดี๋ยวให้หนูเรียนจบก่อน หนูจะกลับมาเที่ยวใหม่ค่ะ ถ้างั้นเรียนให้จบก่อนนะ ตั้งใจเรียน ดูแลพ่อแม่แทนพี่ด้วยนะ ค่ะพี่วิ เธอหันไปมองพี่เขยของเธอ เขายิ้มให้กับเธอแล้วก็บอกกับเธอว่า วัน ถ้าว่างวันไหน ก็ลงมาเที่ยวได้ตลอดนะ ที่นี่ ยินดีต้อนรับเธอจ้า เขาพูดพร้อมกับโอบกอดภรรยาของเขาไว้ วันดีคิดในใจว่า ที่เขาทำกับเธอวันนั้น ก็เพราะว่า คงจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขานั่นแหละ จริงๆแล้ว เขาก็รักพี่สาวของเธอ ดูเขาเอาอกเอาใจพี่สาวของเธอดีทุกอย่าง เธออย่าอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวจะทำให้พี่สาวกับพี่เขย แตกแยกกัน ค่ะ พี่อุเทน เดี๋ยวถ้าหนูเรียนจบก่อน หนูจะลงมาหางานทำที่นี่ค่ะ จ้า ตั้งใจเรียนนะ แม่น้องสาวของพี่ หลังจากนั้น วันดีก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมตัวกลับบ้าน พี่สาวและพี่เขยของเธอ มาส่งให้ขึ้นรถกลับบ้าน เธอโบกมือบายบายพี่สาวกับพี่เขยของเธอ แล้วก็สัญญากับพวกเขาว่า จะกลับมาเที่ยวที่นี่อีก เธอคิดในใจว่า ถ้าเธอกลับลงมาเที่ยวที่นี่อีก เธอจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นกับพี่เขยของเธออีกแน่นอน เธอสัญญากับตัวเอง แล้วเธอก็ขึ้นรถนั่งรถกลับบ้านไป อย่างมีความสุข ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ